ครับตอนนี้ก็รถมาแล้วนะครับก็จะเลือกกัน2ใบนะครับเขาขึ้นให้ครับ ใช่ไหม ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพื้น2ชุดนะครับเลือกให้แล้วครับดีที่สุด2ใบ แล้วก็ฝาข้างซ้าย2ขวา2ครับเลือกให้แล้วครับ แล้วก็ชุดหน้าโลบาร์ครับ2อันเลือกให้แล้ว นะครับแล้วก็ฝาท้าย2อันนะครับทั้งหมดก็จะเป็น2ชุดครับ ครับอธิบายสินค้านะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่5ชุด มีโลบาร์5อันนะครับ1 2 3 4 5อันนี้ กระบะจะเหลือ พื้นล่างจะเหลือ5ใบ ส่วนฝาข้างข้างนี้ข้างขวาอันนี้ฝาท้าย ฝาท้าย อันนี้ ฝาซ้ายซ้ายมือผมจะเรียงอย่างนี้ซ้ายกลางแล้วก็ขวา อย่างละ5นะครับ5 5แล้วก็5 5 5 5กระบะพื้นเหลือ5ใบนะครับ อุปกรณ์กล่องก็เหลือ5 1 2 3 4 5ครับผมตามนี้เลย จะได้เอาง่ายครับจะได้ดูแค่ว่าซ้ายกลางขวา ชิ้นส่วนกล่องที่1นะครับก็จะมี เท้าเหยียบ2บางคน4บางคนยาว เสริม ให้อีก4กัน ไอ ชายล่าง แล้วก็โซ่ นะครับแล้วก็ ตะขออยู่ในนี้หมดลูกลอยกันกระแทก ลูกยางกันกระแทกเรียบร้อยครับ